สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Quest ชื่อเสียงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอะไรที่เพื่อนๆควรทำทุกอาทิตย์นะครับ เพราะจริงๆแล้วมีเพื่อนๆถามมาหลายรอบมากๆเลยว่าพี่พี่พี่ไอเสาเคลื่อนที่พี่เอามาจากไหน พี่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 จะเอาอาหารมาอยู่ช่อง C ยังไงหรือช่อง Z ยังไง หรือไม่ก็พี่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  ไอของที่เอาไว้ใช้หากล่องสมบัติพี่เอามาจากไหนอ่ะซึ่งในคลิปนี้จะมีคำตอบนะครับ เพราะทุกอย่างมันเชื่อมโยงกับ Quest ชื่อเสียงนั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนนะว่าทั้ง 2 เมืองนะครับ หรือผู้เล่นใหม่นะครับ มันจะมี Quest ชื่อเสียงอยู่ทั้ง 2 เมืองเลยนะ ไม่ว่าจะเมือง Liyue หรือเมือง Mondstadt นะครับ ซึ่งของ Mondstadt เองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งและผมก็ยืนทับมันอยู่นะครับ นี่นะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ก็จะอยู่ขอบขอบด้านนี้นะ แล้วส่วนทางด้านของ Liyue นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ และการทำ quest ชื่อเสียงนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะ มีอยู่หลักๆประมาณ 4 อย่างที่สามารถทำได้นะครับ และทำไมถึงเราต้องทำ quest ชื่อเสียงอย่างนั้นเหรอ เพื่อที่จะเพิ่ม reputation ให้กับเมืองนะครับ และปลดล็อกของต่างๆ ด้านข้าง ใครที่ไม่รู้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ ขอบซ้ายล่างนะครับ มันจะแอบแอบอยู่ด้านนี้นะ เราต้องกดมาที่กล่องสมบัตินะครับ แล้วเราก็จะสามารถดูได้เลยว่าทุกๆ ครั้งที่เราปลดแต่ละเลเวลเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างเช่นเลเวล1เราจะได้ทางด้านของ Apple Stew หรือก็คืออาหารนั่นแหละเลเวล2นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของการหา Anemoculus หรือก็คือเข็มทิศเพื่อที่จะเอาไว้หาตัวลูกแก้วเอาไว้อัพเสานะครับสำหรับเมือง Mondstadt เท่านั้นนะครับ และอันที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Wind Catcher หรือก็คือแก้วเก็บแมลงลมหรือไอ้ที่มันต้องเก็บ 3 อันแล้วเพื่อที่จะบินขึ้นเหมือนเวนตีฮะ ซึ่งจริงๆ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์ถ้าเกิดมีเวนตีนะ แต่ก็เผื่อคนอาจจะเอาไปใช้กัน และเลเวลที่ 4 นะครับ ก็จะมีทางด้านของ Name Card นะครับ แล้วก็อาหาร Adventure Breakfast นะฮะ และเลเวลที่ 5 นะครับ ก็คือ NRE NRE ก็คือช่องอาหาร อันนี้ที่ทุกคนพูดถึงเยอะนะครับ เนี่ยด้านขวาล่างของผมเนี่ยช่องอาหารนะครับ ซึ่งพอเราได้มาแล้วเราไป craft มันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ให้เรากดใช้นะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้อะไรในช่องไหนนะครับ เลือกได้เลย ซึ่งมันดีมากๆ และเพื่อนๆก็ควรมีนะฮะ มันช่วยได้เยอะเอาจริงๆนะ มันช่วยได้เยอะ แล้วมันไม่ยากด้วยแหละ quest พวกนี้นะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเข็มทิศหาสมบัติในเมืองลมนะครับ แล้วก็เสาวาร์ปนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆถามมาค่อนข้างเยอะ และพอเลเวล7นะครับก็ name card แล้วก็ทางด้านของ Moon Pie และสุดท้ายเลเวล8ก็คือปีกของเมืองลมนั่นเอง เป็นอะไรที่เท่มากนะเท่มากเท่มาก และสำหรับเมือง Liyue จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวบอกตำแหน่งก่อนนะ ตรงนี้นะ อย่าลืมนะ <laughs> แล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะครับ Miss Yu นะ ก็กดเข้าไปคุยเลย และสำหรับเมือง Liyue ก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับเลเวล1เองก็จะทำ Golden Shrimp Ball หรือก็คือลูกชิ้นกุ้งนั่นแหละเลเวล2นะครับ ก็จะเป็นการทำเข็มทิศเอาไว้หา Geoculus หรือก็คือหินอัพเสาของเมือง Liyue นะฮะ และเลเวล3นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นเหมือนกันที่เพื่อนๆถามมาเยอะมากๆ ก็คือ Condensed Resin นะครับ ว่าทำยังไงพี่ Resin อัดเม็ดเนี่ยมันทำยังไงทำไมผมทำไม่ได้ทำไมผมไม่มี มันต้องมาปลดล็อกในเมือง Liyue นะครับ และเลเวล4ก็จะเป็นทางด้านของ name card เหมือนเดิมนะ ที่ค่อนข้างที่จะสวยด้วยนะเอาจริงๆสวยมาก แล้วก็อาหาร Lotus Flower นะครับเลเวล5ก็จะเป็นทางด้านของ Adaptile Seeker หรือก็คือเตาทำอาหารที่ไหนก็ได้ ที่เราอยากจะทำเราสามารถจะไปทำอาหารที่ไหนก็ได้ซึ่งเอาจริงๆนะไร้ประโยชน์จริงๆไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์มาก เพราะจริงๆแล้วแบบเราแทบจะไม่ต้องใช้เลยเอาจริงๆนะหรือถ้าเกิดเราจะต้องใช้จริงๆแล้วก็คงวาร์ปกลับมาที่เมืองแหละครับเอาจริงๆนะมันไม่ใช่แบบ Open World ที่เราไม่สามารถวาร์ปไปไหนได้ มันเป็น Open World ที่เราแบบวาร์ปได้ทุกที่แล้วเสาแต่ละเสาก็ค่อนข้างใกล้กันมากแต่นั่นแหละ แล้วสำหรับเลเวลที่ 6 นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของเข็มทิศเพื่อที่จะเอาไว้หาสมบัติในเมือง Liyue นะครับ และสำหรับเลเวล7ก็จะเป็น name card เหมือนเดิม พร้อมกับอาหารเทียนชู meat มั้งถ้าอ่านถูกนะ และสุดท้ายนะครับก็คือปีกแมลงสาบที่เพื่อนๆชอบเรียกกันนะครับ แต่บอกเลยว่าเป็นปีกที่ค่อนข้างเท่นะถ้าเกิดใส่กับถูกตัวนะ ถึงมันจะดูเป็นปีกสีออกแนวแมลงสาบก็เถอะใช่ และก็คือสรุปหลักๆเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้มาและที่เพื่อนๆถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีทางด้านของ Resin อัดเม็ดหรือ Condensed Resin นะครับ NRE หรือก็คือช่องอาหารด่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านของเสาวาร์ปนะครับที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะทำให้เราแบบสามารถทำอะไรได้ง่ายและสะดวกขึ้นเยอะแหละครับเอาจริงๆและ 3 อย่างนี้นะครับก็คืออันหลักๆเลยที่เพื่อนๆชอบถามกันมาบ่อยมากๆว่า พี่เอามาจากไหนทำไมผมไม่เจอ มันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ยากเลย อย่าลืมมาทำกันด้วยนะ เพราะว่าทุกๆอาทิตย์นะครับ มันจำกัดนะครับ มันจำกัด quest ที่เราจะทำนะครับ ทั้ง 2 เมืองนะ ย้ำว่าทั้ง 2 เมืองนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำ quest ของเมือง Mondstadt แล้ว และจะมาทำของเมือง Liyue ต่อไม่ได้นะครับ ได้แค่เมืองละ3 quest เท่านั้นนะ ต่อหัวข้อนะ ก็คือ quest จากคน 3 อันนะครับ แล้วก็ quest จากมอนอีก 3 อันนะครับ ราคาหัวนั่นแหละ และอีก 2 อันนะครับที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือออกแนวเหมือน Quest Achievement นะฮะ ที่เราก็แค่ต้องไปทำตามที่เขาต้องการหรือจริงๆ ลอง Google ดูก็ได้นะครับ เพราะคำตอบของพวกนี้มีหมดนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ และอีกอันหนึงก็คือ World Exploration หรือก็คือการประจนภัยนั่นแหละว่าเราประจนภัยครบทุกส่วนหรือยังถ้าเกิดเราครบแล้วหรือว่าตามที่มันกำหนดแล้วนะครับ เราก็สามารถรับของรางวัลและเพื่อที่จะอัพ Reputation ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำกันด้วยนะครับ มันจะอัพได้แค่ 420 คะแนนเท่านั้นต่ออาทิตย์นะครับ ก็รวมจาก Bounty อาทิตย์ละ 300 นะครับ หรือก็คือ100คูณ3นั่นแหละ แล้วจาก Quest อีก 120 หรือ 40คูณ3นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำกันด้วยนะครับ เพราะเมืองใหม่ใกล้จะเข้ามาแล้ว แล้วก็น่าจะมีระบบนี้ด้วยนะ พอเมืองใหม่มาปุ๊บ เราก็อาจจะต้องย้ายไปทำฝั่งนู้นแทนเพื่อที่จะเอาของที่มันน่าใช้เลยนะ อย่าลืมนะครับ ใกล้จะเข้ามาแล้วเมืองใหม่ เพราะฉะนั้นรีบทำกันด้วยนะ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามกันมาเยอะจริงๆ เยอะจนแบบโอเค เดี๋ยวผมทำคลิปออกมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังก็ได้นะครับ เพราะบางทีเพื่อนๆอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้เห็นระบบนี้หรือยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันจะต้องเลเวล20 กว่าเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันด้วยนะครับ เพราะไอของที่ได้มามีประโยชน์มากๆ แล้วมันเป็นอีกทางหนึ่งที่เพื่อนๆจะสามารถหาเงินได้ด้วยนะ เพราะ quest พวกนี้ก็ให้เงินเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมทำกันด้วยนะครับ โดยรวมวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้